ดับหัวเจเด้อ
มะเงียวหวานกินส้มกินละลากระแซบ น้ำมะเงียวได้โอ้นี่นะ สบายดีทุกคนสบายดีตอนสายๆมื้อนี้ละหน่อยออกมาลูกก้าดำหน้าดำหน้าเฮาเองนี่ละทุกคนเอ้ย แต่ก็เกิดเรื่องเศร้า คือว่าไม่เท่าละน้อยเส ไม่เท่าละน้อยอยู่เมืองเซโปน บ่อนที่ละน้อยไปกับเมละน้อยตัวนั้นละ เพิ่นสู้มานี่ก็ได้หลายปีแล้วทุกคนเอ้ย เพิ่นเป็นรอยโปนเลิกก็บ่ดีไปหาหมอซื้อยาในเลิกก็คือเก่า เป็นตำเป็นก็บ่ดี แต่ละน้อยนะบ่ได้ไปเมละน้อยไปเมื่อเช้านี่ละเมละน้อยอั่นบ่มีรถทุกคนบ่มีรถไปรถที่บ้านกระเจ้าค่ะบ่เลน เลยละน้อยไปส่งอยู่บ้านปะขะยาไปส่งรถโดยสารที่บ้านปะขะยาส่งเมน้อยมาแล้วก็ออกมาหน้าพี สาตุลาเบาลิงเบาขาวแล้วออกมาก้อนออกมาลูกกาท่า ตุลาลกได้หลายมัดแล้วบ่ตุลาได้จักมัด ได้สี่มัด นี่เบาขาวลงอยู่นี่ กาก็งาบเลยทุกคน เออ เขียวคุ้มอยู่
หลกก้าดำนาเฮามื้อแรกมื้อนี้
พี่เลอ ป่าพี่เลอ เออเยอะบ่ พอลิงเห็นป่าฝนตกแห้งนะเมื่อคืนนี้นะ
มีน้อยเลย
นะกระโสดไปรับจ้างกระเจ้าทุกคนเอ่ยแต่บ่ได้ไปและยาดำของพระเจ้า นะกระเจ้าจ้างหลายคน หน้าคือกัน
เฮ้ยน้ำสร้างบ่
หน้าไม่น่าย
บ่น้ำสร้าง ต้นหัก ตอนนี้ก็น้ำมันกิน
กาเฮากะกะบ่ได้ยาวไปเลยทุกคนเอ่ย แต่เพื่อกระดำแล้วกระเจ้ากระดำแล้วเฮาก็เลยดำ บรรยากาศวันนี้ก็คือแดดแห้งทุกคน เจ็บแผ่นๆล่ะ ป้อเขียวคักกากะงามดีเนาะมื้อนั้นบ่ทันได้เขียวซ้ำนี้
จอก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 
กระเจ้าจ้างนากระสูนไปบ่กระเจ้าจ้างอะนะ
เลิกมาเลย
แต่เฮาบ่ได้ไปนาเฮาก็
ได้
เฮาจะดับนะทุกคนเอ้ยดับหน้าพระเจ้าละเพื่อจ้างก็บ่ได้ไปแล้วบัดนี้ ถ้าน้อยกัด อย่าจ้างบ่มีเงินทุกคนน่ะบ่ได้จ้างแล้วแต่ละปีเฮาก็ดำเอาบ่ได้เคยจ้าง เงินก็ซื้อปุ๋ยซื้อน้ำมันหมดละ มาดับก็ดำเอา กากะโลกเนี่ยเบาข่าวว่าวนะ ลกหาดลกหาด โคน้อยขาดแล้วได้เฮ้ยสัตว์ตลาดไปดำเฮะก่อน เฮ้ยสัตว์ตลาดปลากงเฮะอย่าทิ่มที่นี่มันเป็นขี้เยอะมันลกเนี่ยทิ่มคือขั้นภูขาวงานน่ะห่างกาหลอมกากะลกเนี่ยเดี๋ยวหาดมาลบก็ลบสิ คือไปลกกาเสเล่นมันจะสบายเด้อ
คนเขาเอ็ดเป็นอย่างนี้เด้อจับจุ่มเขาแล้วก็
คัดเด้ ดำหน้าเมื่อแรกกับเจ้าเมื่อนั้นอ๋อตื่นลุกจะจะได้ทุกคนดูคัดเลยคัดเอว
ใช้สางกัดผมเล่มนะบัดนี้
นี่ก็แค่หักให้ในนา
สางกัดผมเล่มนะมันเล่มผม
หาดทุกคนเลย ดึงกะเน้นเน้น การในนี้เสียมืดมือก็ได้บ่สิบมัด กาอ่อนทุกคนเอ้ยกาหันกระตกนี่กาหน้านี้นะหน้าพุ่น หน้าบ่ละน้อยไปไทยไปตกตอนนั้นจะตกก้อนตกก้อนหน้านี้แต่ว่าบ่ได้ไปดำแม่น้อยว่าดำหน้านี้ก้อนว่าหน้านั้นได้จะไปดำ หน้านั้นเสียยาวเลยกานะแต่กะควายกินอยู่ทุกคนเลย ว่ายาวกะ ควายกะเจ้าบ่แม่นควายแถวบ้านนั่นสิ เพราะว่าตอนไปเฮ็ดก้าน่ะควายแถวบ้านละน้อยเลี้ยงมันละ ควายแถวบ้านดง มันมากิน บ่ได้กินดอกก้าน้อยทุกคนก้าหน้าแถวนั้นมันกินเบิดคู่หน้า หน้าคือกันฮะกามันก็กิน คัดอ่ะอ๋อบีไฮบีโหอยู่ทุกคนเลย คัดคัด คัดเอวคัดขา คัดไปดำหน้ามือแรกก็เจ้ามันแล้วยังบ่ดีเลยเขาลงมือแรกก็ขาดได้ทุกคนไปหึงไปหึงไปเขาดำคู่มือคู่มือมันลึงแล้วก็ดี หัดบลุบลุบลุบ เขาดึงหลายดาบลุบลุบทุกคนเออถ้าเขาดึงเทือละเส้นนะแค่แน่ ดึงเทือละเส้นสองเส้นนะบ่หาดปะเด้อถ้าจับหลายได้ประมาณห้าหกเส้นขึ้นไปนะอู้ย น่ะ หาดนะฮะ แล้วก็น่ะปีนี้การนี่ การลูกยากน้อง ติดติดมือได้กาน้อยนะ พัดอย่างเงี้ย ไปทุกคน ไปดำบัดนี้ สาวตุลาเอาไปก่อนละกากะเฮาลกมันได้น้อยกาทุกคนมันลกยะ เฮาลกน้ำดำน้ำเพราะว่าเฮ้อนั่นน่ะน้ำบ่จุบ มันเป็นกระดกกระเดบมันบ่เพ่ง บ่อนจุบบ่อนบ่จุบน้ำกะเฮาจะไปดำก็ยังมันกระแดงพอละน้อยเบา น้ำกะเริ่มมามาก ไปไป
อู้นั่นเลยอุ้มจานะ หาทูบนี่เลยเอ้ย
ดำหญ้าได้น้ำลายนะ เอาที่มันสุดลิง
แม็กเบิ่งแล้ว
อย่าจุบอย่าจุบฮะมันร้อนเลยมันดำหญ้ามันโตะบ่เพ่งไป น่ะจนล้นขั้นน้ำนะ
เอาซ่อมาชื่อมา
อืม
นะฮะแห้งเป๊กเลย เก็บเก็บแล้วก็เอาเว้นลูกไปเจอนู่น ตาตาเล็กบุไรบุไรบุไร
ดำนะช้าก็เกี่ยวได้เพราะแห้งสิแล้ว หน้าเฮาก็บ่ได้กว้างปานเลยดอกทุกคนแต่ว่าหน้าหลายบ่อน อาดำตุลาเดดโหนเลย
งานไม่เยอะ
ไอ้แดกเลิกแล้วเด้อกาหน่อยอยู่มันนานหึ่นได้ ภาษาตุลามาดำก้นตัวละน้อยลูกกา อีพอบ่โซกุบโซโมกเลย
ผู้ก็พิมพ์จะพิมพ์ไปเท่าพิมพ์ไปชิ ลูกไปเช้าตรงต้องเลย ส่งฟ้าฟ้าเสร็จ
แดดมาเลย คือนี่กะบัวกว้างไปเลย
นะนะ เบดอกเบ เบเหลือดอกแดง หาแบบทหารอยู่ที่ห่างมาเขา มีจะต้องที่ตกต้องที่ตกได้ดอกไปใช่ไหมถูกใจ ถ้าไอ้ผมทำมาผมทุกคนวันนี้ต้องกูไปยุ่ง
ผมจุกแล้วมันจุกมันมันไปอยู่
มันก็ไม่ได้ฮะ
มึงไปโชว์ข้างบ่ โชว์ข้างข้างมันพุทธเลย
เอา เอาเอ๊ะจอบมันไปกับจอบมันไปกับจอบปุ๊บเนาะไอ้ผมเจ้ามันอยู่เลย
ผมเก้าแล้วมันอยู่นะ
ไปกับเราเนาะ เด็กเด็กเด็ก เป๊ะ เอ็ดเอ็ดทำแท้
ไปจะเล่นงดเงาจ่าจ้อย
ตี
เลยบอยเธอไปเอาไปจะเล่น เล่นไปเลยก่อนเล่นเนาะ โอ้มันรำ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 
เดี๋ยวหาเงินซื้อด้วยซื้อจักรถไฟไม่พอมึงเอาอะไรพอไปยอมเลยไปแต่ง ไอ้จะไปกันนะ ไปให้เด้อ การงานไม่เอาสิ บริษัทยาค่ะแต่ค่ะจะซื้อถ้ายาที่นี่
ดับหัวเสียเด้อ บ่อยบ่ไหวแล้วแฮมจ้ะ แต่ตุ้มตุ้มนะ
ไปเอามาได้มากาละ
เพิ่มแป๊บนึง
โอ้
ไอ้ย่าตีเพศแล้ว
<laughs> ตีเพศแล้วทุกคน
เราได้ยับแล้ว อีแม่ว่าแฮะ แฮะแฮะหน้าหน้าน่ะบ่เฮไก่ตีเพศนะถ้าได้แล้วค่ะ
ไอ้ดำตีเพศแล้วฮอนแดดแล้วจะน้อยขึ้นไปกี่ข้าว
อืมเป็นหมาย
ได้แล้วแบบนี้สินะ
ต้มไก่ต้มไก่กี่ข้าวนะต้มไก่บุกลิงฮะ
ต้มไก่เป็ดต้มไก่นะ
พอต้มไก่อีกแล้วพอปะ สักตัวหนึ่ง
เอาบ่เอาบ่
อืม
ไม่ลูกไข่น้อยอยู่ต้มไก่
โอ้เพิ่นอุ้มมัดกายได้ เออลองมึงดูเป็นบ่อุ้มมัดกานะ
เอ้ยดึงอะไรก็ได้เจ๊
เช่นน้อง
เข้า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 นั่นนี่พานพาน ดำนามาแล้วก็หลายมือ กาบ่คือว่าสิเรียกน้ำเขา
หรือว่าเฮาอ่า โอ้ยออกมานะแม่ดำหน้าแง่ของมึงอ่ะ
กูเลยตั้งมาไปดับลงมาหลายบ้า
สาธุระไว้ได้เจ็บเจ็บไก่โพนะ
ซบกุ๊บกะย่าแล้วทุกคนเลยซบละตกอ้อซบละตกอ้อ
โตเลย
ซ้ำกุมารทอง ซบกุ๊บไปอยู่หัวแหลม
หัวแหลมทอง มือนี่มันคือฮอนแดด
อืม
เดี๋ยววะ ซื้อกุ๊กก็ได้กว่าเออ ซื้อหมกนอกก็ได้
หมกหมูนะสองสามอันเดี๋ยวเหินมันนำเอามาซบ
เห็น
อืมเฮาซื้อมื้อนั้นกะสองหมกสามหมก
เอ๊ะ มีคนชมที่สุด
แล้วที่ชิโร่เฮากับยาโซบอยู่
โอ้ยมันรูป
อืมเห็นเสาอะเนาะ
กระโดดเนาะ
หาก็จ้างมัน
โหนี่กับท่านแล้วซ้ำทุกคน
น่าฉลาดไปเป็นหกพันหับ
กล้าเมิดตอนนี้กาสิบเอ็ดโมงครึ่งสิบสองโมงละ
น้ำนะ
ฮ้อนแดดแห้ง แดดอะไรมื้อนี้นะ
นะเอาเอาเอา
ถ้าจะขึ้นไปเฮ็ดกินกินข้าวก่อน
ใครจะได้ดอกมันงามๆนะพอ
ตอนแรกลงมาจังโลกกามาดำอี
ใครจะได้ดอกมันงามๆนะนะ
ปูจนเจ็บพัดพานเกือบกะ
ทุกอย่างเบอร์
นะเอ้ยเดี๋ยวใครจะได้มาปลูกเอาไหม
บ่แล้วก็จังเอา ดอกจานบานแล้วกะลน
กกมันบ่เยอะมันก็เป็นเลยมันเป็นไรบัด บอนใดบอนหนึ่งที่ว่าเฮอดอกมันสวยงาม
อู้เพื่อดอกจานสิเยอะหมูเท่าก่อนบ่จัก เอ๊ะเยอะน่ะ สตุลาลอยเลย ล้างดีๆล้างดีๆขี้ตมน่ะ
เลิกอะไรนะเธอนี่แก
โลกอะไรไถ่จะบ่เห็นหงเฮอนี่แหละไถ่บ่เห็นหงเลยเฮอนี่คือกันไถ่มั่วไถ่ชั่วไป
คนลอยอยู่ใกล้
มาเลยเลย โอ้ย เหยียบออกไหมนะ นะเอ้ยเขาผู้เป็นได้นะ
อาการของคนหิวข้าว ใช่บ่ ได้กินได้ตัวมีขี้ดินเถอะ
เบลอ
อืมแซ่บ
ขึ้นมาแล้วกะดังไฟเฮ็ดกินทุกคนเลย เฮ็ดกินกับบะหมี่พิรดายได้โคพัก โคผักบงเสื้อไข่ อืม
ในสุดที่ กาดมันจะมา
สุกแล้วมาเด้อทุกคนกินข้าวเทงนำกัน เดี๋ยวเทงกับ โคผักบงเสือไข่แซ่บๆแซ่บอยู่แซ่บทำไข่หั่นแหละ อันนี้ต้มปลา ต้มปลาคอปลา ปลาเค็ง ปลาข้างหน้าทุกคนนะบ่าวแบ่งคือ ฝนตกแห้งปลาข้างหน้า
หาดิลืมเลย
บ่มีไข่มันบ่เออใหญ่อะเหรอ
อืมว่า ไม่ตาย
หรือว่าเอาเป็นเท่าอีเมเท่า
บ่มีมันมีไข่ไหมล่ะ ตอนแต่หัวปีก็นี่นะมีนะ
ตัวน้อยไข่อะ น้อยทำ ผมมือนี่ครับ
กินข้าวแล้วก็ <laughs> พากันนอนพักผ่อนทุกคน ตอนนี้ก็สองโมงละ สาวตุลาตำแจ่วกินมะเงี้ยวตำส้มเดี๋ยวสิไปเอามะเงี้ยวกินส้มกินส้มจังลงดำหน้า โอ้แดดแห้งเลยทุกคนเอ้ยลงไปนี่นะพลีลิ้นโล เฮ้ยฮ้อนฮ้อนนะแดดนะ แดดจนเจ็บพี่น้องเอ้ย แดดเทแดดว้ามื้อนี้นะ ทุกคน
ตีไก่
มะเงี้ยวกำลังสุกอ้ำ
ต้องไปเซโน
สลานอยู่ กำลังสุกแดงสุกอิ่ม สุกอิ่มสุกอ่ำ
สุกจนดำจนแดง
สะอ่อนดีงามมันอยู่กองนะบ่แจ้งไปเลยถ้าตัวจริงนะงามงามทุกคนแดงคัก อืมงามมันดีพี่น้อง นะ อ๋อโทเบาลิงหุ่นเลยผู้ทุกคนป่ายผู้ เอาลงมามันกันแตะ
เลย
โอ้
ยับไประว่างอ่ะ โอ้ยยับไปก่อนไหมให้บ้าน ได้แล้วพี่น้อง ยังแม่งคือได้ตอดแป๊บหนึ่งหับปุ๊บแล้วก็ แม่งเยอะไหมไงพี่ บ่แม่นแบบ <coughs> ไหมเถอะ
มาเด้อทุกคนกินส้มมะเงี้ยวน้ำกันแซ่บๆเลยมะเงี้ยวหวานกินส้มกินละลากก็แซ่บกินส้มก็แซ่บเอาดินะเพิ่นเอามากินด้วยเถงตามเปิกเปิกเปิกละ แกะใส่ถ้วยเลย น้ำลายเลย มีน้ำมีโน่นได้ในน้อยนี่กะน้อยมีน้ำมีโน่นได้ทุกคนเอ้ย เจ็บตัวหน้าตัวหน้ากินแล้วโอ้เส้นหมดหลายตัวหน้าเนาะ อิ่มคักเลยมันอยู่กะ อืม เละกันเลยลงกี่ตม
ป้าหวังเอ้ย เอ้ยป้าหวังแชทมา เฮาลองดูก่อน เฮาดูเป็นก่อนเลยป้าหวัง
อืม หวานเจี๊ยบทุกคน ตอนไหลมือเถงเลยทุกคนเอามากินน้ำ น้ำมะเงี้ยวได้อ้อนี่นะ น้ำปลาแดะน้อยเดียวนึง ตอนแรกลงมาโลกาคือเก้าทุกคน สามโมงแล้วก็ยังแดด เย็นแต่วันนี้นะ
แพ้ไม่แพ้ใจใคร
มาไหมแล่
เออไม่
กาหักกะลกตะหึงทุกคนเลย
บ่มึงลาวเหรอ
ได้น้อยนึงมันคาด นะ โลกกลับนึงกาได้บยิบนึง
บ่ได้กะลาว
กาอ่อนทุกคนเลยกาอ่อนแล้วคาด
แม่พาพาแน่
แน่นพร้อมดินกันนะเก็บกับบ่ลง ดินแน่นขาดหมด อืม อืม
ใจ
เราลกได้ก็เลือกเอานำ
เธออยากให้เธอได้อุ่นใจ
มาดับก่อนมานี้ทุกคน
เทพกาที่ตอนไปอินเจ้าเดินแรงไปกว้างเจ้ากอบนางวัด
ฝนก็กำปื้อๆมาละ มีแห้งที่ดำหน้า
เยี่ยเล็กตันแล้วผากมันมา
เออยับเอาที่น้อย
ขาดอีเล็กตันเพราะนักเลย
โอ้ทุกคนมาดำน้ำกันเด้อ
เล็กบ้านเลิกก็ตัน ตันมันเล็กนะ
เล็กนี่มันตันวะ เยี่ย เอาเลย นี่นี่จัดเบอร์โทรศัพท์ตลาดเอ็ดกระดาษผู้ป้าเลยนะคะ เอาไม้เท่านี้เท่านี้กินได้เอาไม้หูเท่านี้กินได้แค่นี้แหละผู้ป้ามา
อืมหน้าหน้ามึงเด้อเด้อ
เอาเด้อมาเด้อ
เด้อ
ห้าสิบบาทเอาเอาไม้เบอร์เอาที่กันยางแดงกว้างเด้อ
กว้างทั้งเลิกเลยทั้งเลิกกว้างเลยโอ้ยแกเอ้ย นะไปฉันตื่นมาปะตื่นมาเร็วๆที่ฉันนอนอยู่
จะมาค่ะพี่ตู่
มาไม่กัน
อ้าวใช่นี่น้องนี่โก้นี่
เฮือนี่ก็แล้วเรียบร้อยทุกคนมื้อนี้ได้หน้าเฮือหนึ่ง ห้าคนดำห้าพอลุ เมื่อบัดนี้ฝนสิตกแล้วพี่น้อง นะ ฟ้าดังตุ้หูตุ้หูมาแล้วปุ๊
เอาค้อนสี่แล้วพอ ปั๊บประสบเลือกนี้แล้วพอ
อ่ะเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ละน้อยก็ขอจบไว้ส่ำนี้ขอบใจหมดทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมมาเป็นกำลังใจละน้อยเด้อเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า บาย